นี่เป็นเส้นทางที่น้องนาจะต้องเดินทางไปทำงาน และระหว่างทางนี้น้องนาก็จะแวะดูหินงูใหญ่ค่ะ ซึ่งกำลังดังณตอนนี้เลย และแล้วน้องนาก็ได้เสี่ยงทายมา2ตัว
Nana Sharing
ไปนั่งอยู่ตรงข้างหลังแล้วก็เปิด
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นเมฆหมอกยามเช้าแล้วรู้สึก สดชื่นเหมือนนาหรือเปล่า และแล้วน้องนาก็จะเดินทางมาถึงที่หน้างานแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องนาขอตัวทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อที่น้องนาชอบใส่ค่ะ เป็นเสื้อกัน UV ของ Uniqlo ค่ะ เป็นตัวโปรดของน้องนาเลย สำหรับมื้อเที่ยงนี้น้องนาก็จะพาทีมงานมากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ดูหน้าตาแล้วน่าอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องนาขอตัวไปทานก่อนนะคะ
อะไรเงี้ยค่ะ ใช่คนที่ตัวผอมๆปล่อยผมยาวๆปะ
และช่วงบ่ายเราก็ซื้อของเข้าหน้างานกันค่ะ และของที่เราจะซื้อที่นี่คือที่ Global House ค่ะ ของราคาใช้ได้คุณภาพดีค่ะ รับรองลูกค้าของเราจะได้ของที่ดีแน่นอน ค่ะกับวันนี้น้องนาก็จะแวะมาที่แม่น้ำเข็กค่ะ มาดูงูใหญ่ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ดังมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องนาจะต้องไม่พลาดแน่นอน
โอ้ มีบันได ดอกไม้ธูปเทียนเพียบเลย
เมื่อสักครู่น้องนาให้ดูบันไดลงนะคะ เขาทำทางได้สะดวกสบายเลยแหละ สามารถเดินลงได้ แล้วก็มีห้องน้ำอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ แต่น้องนาไม่ได้เข้าไปก็เลยไม่แน่ใจว่าสะอาดไหม โอ้โห มีแม่ค้าเต็มเลยค่ะ โอ้โห เป็นชาวบ้านค่ะ เขานำของมาขายค่ะ เป็นของพื้นบ้านพื้นเมืองของเขา แล้วก็เป็น ใบสีดอกไม้ แล้วก็หวยลอตเตอรี่ต่างๆนะคะ
อะไรนะป้าเมื่อกี้
ไม่ต้องให้ไป
ไม่ให้ไป ให้อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เขาไหว้ตรงนี้ครับ
อืม
อ๋อ
มันไปไกลไหม
เขาปิดปรับปรุงไปเป็น1,200 เมตรเหมือนกันครับเป็นกิโลเหมือนกัน
กิโลเลยเหรอ เดินไปเนี่ยนะ
เดินไปเนี่ย
เดินขึ้นไปเนี่ยเหรอเป็นพันเลยนะ
อ่า เขาทำทางเขาปิดทำทางครับ
อืม
ให้เดินสะดวกเดิน
ได้ไหมเนี่ย
ในมุมมองของนารู้สึกว่ามันไม่งมงายเลยค่ะ นารู้สึกว่ามันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว ให้เกิดรายได้กระจายเข้าหมู่บ้าน นารู้สึกภูมิใจต้องขอบคุณ น้องชื่ออะไรนะที่อยู่บนดอย น้องกุ๊ดไนท์ ขอบคุณน้องกุ๊ดไนท์ค่ะที่ทำให้ตรงนี้เป็น ที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้าน
ไข่ล้วงไข่
ให้จุดธูปแล้วอยากจะได้อีกชุดนึงก็ได้นะลูกปิงปองไข่พญาเข็กนะศักดิ์สิทธิ์นะฮะให้แม่นนะงวดที่แล้ว98เต็ม
ไปล้วงไข่ให้คนที่บ้านไหม เอากี่ เอาเท่าไหร่ เอากี่ลูก
สอง
สองพอ นับน้อยใช่ไหม
ลูกแรก
ให้ตายเลขอะไร
อืมโอเค
เสร็จแล้วเราก็จะมาอุดหนุนรัฐบาลกันต่อค่ะ งวดนี้ แต่ว่าเสียใจมากเลยค่ะ เพราะไม่ได้เดินเข้าไป เพราะว่าเขาตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ จะเปิดให้บริการอีกทีวันที่ 16 นี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีผู้คนมากมายเอาไข่มาแก้บน เอาบายศรีมารำถวายแก้บนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนแสดงว่าเขาต้องได้รับอะไรดีๆแน่ๆเลย ก็ฝากด้วยนะคะ ต้องมานะคะ ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะคะ มาลองมาดู มาเปิดประสบการณ์ใหม่ และนี่ก็ใกล้จะจบสิ้นวันของน้องนาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชีวิตของน้องนาได้เดินทางไปทำงานได้มีความสุขมากค่ะ แล้วความสุขมันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ พอน้องนากลับไปถึงบ้านน้องนาก็จะได้เจอกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะคะ โดยเฉพาะคนนี้ค่ะ
เธอบังวิวอ่ะ หน้าเธออ่ะ
ใหญ่เลยเหรอ
เออใหญ่
และแล้วก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็จะมีเด็กๆมารับแบบนี้ในทุกๆครั้งที่กลับบ้าน เป็นบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนี้น้องนาก็จะไปดูงานที่บ้านต่อนะคะ
เช้าตื่นแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยนึง
อ๋อ ยังไม่ได้อาบน้ำก็ว่าอยู่กินอะไรเน่าๆ ที่ไหนได้เจนนี่เองตายแล้ว
เราจะไปงานกันอีกไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้อาบน้ำมาจะไปได้ไงอ่ะ
เออกลับไปอาบน้ำ เดี๋ยวก็บอก
ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้
เราของไปเก็บก่อนไป ค่อยมาคุยกัน
แล้วหนูก็จะบอกกิ่งให้อาบน้ำด้วย
ใจเย็นใจเย็นอย่าตีกันอย่าตีกันเด้อเอาอีกเอาอีก
ถ้าคางคกพิสดารมาก
เอาอีก
อย่าเพิ่งเหยียบตรงนี้มันเสียงมันดัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ
ลงไปข้างล่างอะลงไปข้างล่าง
เราไปข้างล่างลงข้างล่างหมายถึงว่าลงไปชั้นหนึ่งไปไป
ไปไปไป
ไป ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย มันสูงนะเว้ย โอ้โห
กินหน่อย
หมาชั้นสูง
เฮ้ยเจนกินหน่อยเจน
อันนี้ก็หมาชั้นสูงเหมือนกันเนี่ย สี่ตัว
กันมา เอ้ย ขอบคุณจ้า
เสร็จแล้วเฮากับสมาหาเลี้ยงปลานะเฮ้อ ปลามีผักบุ้งให้กินโตย เราก็จะมาดูปลา ว้าวปลา อุ้ยไม่เคยเห็นปลาเกิดมาไม่เคยเห็นปลาโอ้ย เฮ้ย นี่เราจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะ
พี่นาเดินไป
หัก
พี่นาหนูกลัว
เฮ้ยมันจะหักแล้ว เฮ้ยมันจะหักแล้วอ่ะ เฮ้ย
มึงจะกลัวเลยวะ
เฮ้ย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 มันจะหักมันจะหัก
ตาของหัวหาหน่อย
<laughs> ไอ้น้องคนนั้นมันบอกว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์มันบอกว่าป้าพี่นาวไปถ่ายวิดีโอกันมันบอก
มันเป็นบ้า
แต่พี่ว่าถ้าพี่ถ่ายรูปเราอ่ะน่าจะดังนะ
และน้องนาก็ขอนำเสนอบรรยากาศแห่งความสุขอบอุ่นน่ารัก ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และน้องนาก็ขอกำลังใจจากทุกคนในการทำคลิปต่อไปโดยการ
มีเด็กเธอที่ไหนมานั่งกลาง ขี่หลัง
กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้น้องนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ